ประเทศไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเกือบ สิบห้า ล้านคน สร้างรายได้ให้กับประเทศมากกว่า เจ็ดแสน ล้านบาท สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tao Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ สื่อเวียดนามอย่าง vnexpress ได้เสนอข่าวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยว่า ประเทศไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเกือบ สิบห้า ล้านคนในช่วง ห้า เดือนแรกของปีนี้ เพิ่มขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยมากกว่า เจ็ดแสน ล้านบาท ตัวเลขดังกล่าวเพิ่มขึ้น สอง เท่า เมื่อเทียบกับของเวียดนาม ซึ่งมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาระหว่างเดือนมกราคม ถึงเดือนพฤษภาคม เจ็ดจุดหก ล้านคน และมีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงถึง สามร้อยห้าสิบสอง ล้านดอง หรือ สิบสามจุดแปด พันล้านดอลลาร์ ตามการระบุของสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งชาติเวียดนาม เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามดูกันบ้างนะครับ ว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ไปเริ่มกันที่ท่านแรกครับ ซึ่งท่านแรกก็ได้กล่าวไว้ว่า เรื่องเก่าๆซ้ำแล้วซ้ำอีก แน่นอนว่าพวกเขาทำกำไรจากการท่องเที่ยวได้มากเช่นเดียวกันกับประเทศอื่นๆในเอเชีย มีเพียงเวียดนามเท่านั้นที่ไม่สามารถเรียนรู้บทเรียนได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ รอยยิ้มที่ดีที่สุดจึงเป็นเหตุให้นักท่องเที่ยวเจริญรุ่งเรือง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ หากเวียดนามต้องการยกระดับเกมของตนไปสู่ระดับเหล่านี้จริงๆ ก็จำเป็นต้องจัดการกับความโกลาหลของวีซ่า ดูสิ่งที่กรุงเทพประสบความสำเร็จในเวลาที่ต้องใช้รถไฟฟ้าใต้ดินไปไม่ถึง สิบสอง กิโลเมตร ช่างเป็นเรื่องที่น่าอายจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ หากผู้คนสนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมและประเพณี และสามารถส่งเสริมได้ก็ดี แต่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงนักท่องเที่ยว และคนเมา แล้วมันดูไม่ดีเลย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ก่อนอื่นให้มุ่งเน้นไปที่มลพิษมากกว่าการโกงราคา และหลังจากนั้นก็พิจารณาเรื่องการขนส่งและชีวิตกลางคืน มลพิษเป็นปัญหาที่มองเห็นได้ชัดเจนที่สุดในทันที ฉันทำงานและเดินทางไปกว่า สี่สิบแปด ประเทศ และเวียดนามโชคไม่ดีที่มีมลพิษมาก ดูเหมือนผู้คนจะไม่สนใจเรื่องนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันใช้เวลาพอสมควรในทั้งสองประเทศ และฉันชอบเกือบทุกอย่างเกี่ยวกับเวียดนาม ผู้คนน่ารักกว่าและจริงใจมากกว่า ฉันพบว่าไม่มีปัญหาในการเดินทางรอบประเทศด้วยระบบขนส่งสาธารณะ และรถบัสนอนก็เยี่ยมมาก ประเทศไทยดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ใหญ่ขึ้น เนื่องจากมีการนำเสนอสิ่งต่างๆ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวมากขึ้น แต่ฉันคิดว่ามันเสียสละคุณลักษณะมากเกินไป เพื่อตอบสนองการท่องเที่ยว ในศูนย์กลางการท่องเที่ยวหลักๆ จะเป็นอาหารไทยตะวันตกแบบเดียวกัน ฉันชอบเวียดนาม เพราะดูเหมือนว่าจะรักษาเอกลักษณ์เอาไว้มากกว่า ที่จะยอมเสียสละอะไรมากมายเพื่อเอาใจนักท่องเที่ยว เวียดนามกำลังก้าวหน้าไปพร้อมกับการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน และมีงานก่อสร้างจำนวนมากที่กำลังดำเนินไป อีกทั้งเวียดนามยังทำได้ดีในด้านการเกษตรของตนเองอีกด้วย สิ่งนี้จะนำไปสู่การเติบโตที่ดีและยั่งยืน ในระยะยาวมากกว่าการพยายามคว้านักท่องเที่ยวให้เร็วที่สุด ทั้งสองประเทศมีสิ่งที่นำเสนอมากมาย แต่โดยส่วนตัวแล้ว ฉันชอบเวียดนามมากกว่า เพราะได้รับประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่แท้จริง มากกว่าที่จะเป็นกับดักนักท่องเที่ยวที่ประเทศไทยกำลังเป็นอยู่ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เวียดนามควรปรับปรุงไม่ใช่แข่งขันกับจุดหมายปลายทางอื่นๆ แต่ให้มีโครงสร้างการท่องเที่ยวที่เป็นมิตร ปลอดภัย สะอาด เพื่อประโยชน์ของคนเวียดนาม ซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาอาศัยในเวียดนามได้นานขึ้น ฉันมาเวียดนามปีละ สองถึงสาม ครั้ง และข้อร้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดสองข้อของฉันคือ การคมนาคมไม่ดี และการไม่มีตลาดกลางคืนเลย โรงแรมระดับ สี่ถึงห้า ดาวของเวียดนาม การต้อนรับไม่เป็นรองใครในเอเชีย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ การปราบปรามการตั้งราคาสูงเกินไป เวียดนามมีหนึ่งในค่าจ้างที่ต่ำที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปราบปรามได้ยาก ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ รับประสบการณ์การเข้าสนามบินก่อนใคร นั่นคือความประทับใจแรกที่ผู้คนได้รับ ทุกครั้งที่ฉันไปถึง เอส จี เอ็น โฮจิมินห์ซิตี้ ฉันกลัวการต่อคิวยาวที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง เมืองหลวงอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้อัปเกรดเพื่อให้นักเดินทางสามารถใช้ อี เกส ได้ หากคุณไม่สามารถอัปเกรดระบบได้ อย่างน้อยที่สุดคุณก็ต้องเปิดเคาน์เตอร์เพิ่ม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ขยะและเศษซากการก่อสร้างที่ถูกทิ้งร้างบนชายหาดที่สวยงามทุกแห่ง นอกเมืองหลักและเมืองเล็กๆ เหตุใดผู้รับเหมาเหล่านั้นจึงไม่ถูกปรับและถูกผลักดันให้ทำความสะอาดความยุ่งเหยิงของพวกเขา ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นชาวออสเตรเลียนะครับ ซึ่งเขาได้บอกว่า เขาเคยเดินทางไปยังประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนใหญ่ และเวียดนามเป็นประเทศโปรดของเขา ภูมิประเทศที่สวยงามของเวียดนาม โดยเฉพาะทางจังหวัดภูเขาทางตอนเหนือ เช่นฮาซาง และกาวบัง มีทิวทัศน์ที่น่าตื่นใจและวัฒนธรรมชุมชนกลุ่มน้อยทางชาติพันธุ์ที่เข้มแข็ง คนไทยมีคุณภาพการบริการด้านการท่องเที่ยวสูงกว่าชาวเวียดนาม ผมคิดว่าการบริการช้อปปิ้ง ความบันเทิง และการคมนาคมของไทยก้าวหน้ากว่าในเวียดนามมาก และคนไทยยังรู้วิธีจัดการกับนักท่องเที่ยวอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในขณะที่เวียดนามมีขยะและขยะบนชายหาดมากเกินไป สถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมดในประเทศไทยมีตลาดกลางคืนทุกวัน บาร์และไนท์คลับที่น่าสนใจ เมืองหลวงของกรุงเทพมีระบบการคมนาคมที่ไม่แพงและสะดวก ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นชาวมาเลเซียนะครับ ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า ผมเคยไปเยือนประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยังชื่นชมระบบการขนส่งของไทยมากกว่าของเวียดนาม ประเทศไทยเข้าถึงได้ง่ายทั้งทางถนน รถไฟ รถบัส รถยนต์ และเรือเฟอร์รี่ เนื่องจากโครงสร้างพื้นฐานในราชอาณาจักรได้รับการพัฒนาอย่างดี แม้แต่ในชนบท ในประเทศไทย รถประจำทางและรถตู้หาได้ง่าย โดยเฉพาะในชนบท ในขณะที่วิธีการเดินทางเหล่านี้หาได้ยากในพื้นที่ห่างไกลของเวียดนาม คนในท้องถิ่นส่วนใหญ่ในเวียดนามมีทักษะภาษาอังกฤษไม่ดี ในขณะที่คนไทยพูดภาษาต่างประเทศได้ดีกว่า ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นชาวแคนาดานะครับ ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า ฉันเคยมาเยือนประเทศไทย เวียดนาม สิงคโปร์ และบาหลี ฉันชอบอาหารและผู้คนที่เป็นมิตร ทั้งในเวียดนามและไทย ฉันได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคนในท้องถิ่นมาโดยตลอด เวียดนามค่อนข้างปลอดภัย ในขณะที่ประเทศไทยก็ผ่อนคลายกว่าเล็กน้อย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นท่านสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า เวียดนามควรปราบปรามการหลอกลวงนักท่องเที่ยว เช่น การโกงราคา พร้อมทั้งทำความสะอาดชายหาดที่เต็มไปด้วยขยะ และปรับปรุงคุณภาพการบริการด้านการท่องเที่ยวโดยทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการส่งเสริมทางเลือกในเวลากลางคืน เพื่อแข่งขันกับประเทศไทย ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ